ไม่เอาขึ้นบนแล้วก็เอาเนื้อดินไปหัววิสั์พวกนี้ไว้แล้วก็เอาเบอร์หนึ่งตัดรองทรงตัำเนาะเห็นไหมครับนั่นต่ำแล้วเห็นไหมทีนี้เราก็อันนี้เบอร์หนึ่งใช่ไหมอาจารย์เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งโอเคแล้วก็ใช้หวีด้วยให้วีตัดฉับๆนิดนึงเพื่อให้มันดูเหมือนตัดหน่อยหนึ่งมันจะได้มีเงาครับเพราะไม่ไม่เอาขาวเนาะขาวครับ่้องขาวต้องมีเบอร์หนึ่งรับถ้าไม่มีเบอร์หนึ่งมันก็เป็น ลองทุกต่ำขาวถูกต้องโอเคเข้าใจฝึตามเลยก็ไเลียงพวงอะไรหน่อยนขับรถก็ตัดได้แล้วเนาะตัดเลียงพวงอะไรให้มือเรียงไว้ไม่ให้ล้อมันหนีจากถนนนะครับนี่ลองทุ่งต่ำแล้วเราก็เอาวีซ่าแบบมาเก็บหน่อยนึง นี่เป็นวีใหญ่ขึ้นแบบขึ้นโมเดลมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหลังนี่เดี๋ยวนั่งชมดูนะฮะด้านหลังนี่ติงหูคือติงหูก็ดีเลยเนาะครับกะเอาอย่างนี้ต้องใช้วีดันขึ้นไปงี้เลยเนาะติงหูเลยไม่ต้องมองเดี๋ยวทำแต่ลองตรงปาตาไปให้สุดด่าไหมลองต้องต่ำนะคุณจะด่าไหมใช่ไหมเอากลางไหมหรอ เอาลองตรงกลางไหมเอาต่ำก่อนก็ได้ต่ำก่อนเดี๋ยวกลางเออเดยวจะขึ้นให้ดูนะฮะเอาลองตรงต่ำก่อนเดี๋ยวขึ้นกลางให้ดูนะฮะนี่คือเราตรงต่ำก็ต้องขึ้นขนาดนี้ตัดให้สองทรงแั่ได้สองทรงที่เอาวิวัดอย่างนี้เพราะว่าเราไม่ให้มันหนีคิ้วไปไหนครับเนี่ยคือให้มันอยู่ในระหว่างคิว้วเนี่ย หลังจากนั้นพอเราได้โมเดลวีสร้างแบบสร้างแบบมาเก็บเอาฐานเลยใช้เลยสร้างแบบนะครับมาเก็บเลยเนาะมาเก็บฐานที่เราขึ้นไว้บือไม่ต้องใส่แล้วเนาะตอนนี้ไม่ต้องถอดเบือออกแล้วถอดเบือออกแล้วนะครับการจะวีสร้างแบบต้องเฉียง45องศาเหมือนทั้งก่อนๆที่ผมเคยสอนไปเลยครับจะเป็น30ก็ไม่ได้90ก็ไม่ได้ต้องเป็น45องศา45องศามันขยับวีง่ายแต่ฟันมันวีง่าย30ฟันวีเนี่ย แล้วมีบางคนถามว่าทําไมอาจารย์ถึงทําไว้ทำช้าๆมันก็ผมมันมันก็เส้นยึดใช่ป่ะมันก็ยากเสร็จอาจารย์อาจารย์เส้นยึดใช่ป่ะเวลาทําทําช้าๆเลยทำช้าทำไม่ได้ไงเส้นยึดไงต้องจึ๊บจึ๊บจึ๊บคนใช้กระตุกอ่ะเอาเอาคิดเอาเองครับเอาเองคนเช่กระตุก คนชักกระตุกก็ตัดผมได้เนาะอาจารย์ได้ได้ได้๋ตวต้องบระคับแต่ต้องบระคับเลี้ยงพวกอะไรให้ดีครับผมเดี๋ยวนายแบบก็จะเครียดมาดูด้านล่างนี่ครับะด้านข้างหลังนี่ช่อเฉียงวีสี่สิบห้าคือเฉียงตัดกับศีรษะครับที่เราขึ้นแบบไว้อะติ่งหูลองลง,งต่ำดูนะฮะ แล้วก็ขยักขยัก,ยกหน่อยหนงมีการขยักนะครับโดยไม่โดน,นเดียวไม่ได้ต้องขยักขยักคือถ้าไม่ทําอย่างนั้นเส้นผมทุกเส้นจะไม่ไหลเข้าไปในปันครับต้องขยักทีมาดูข้างนี้ดูตรงนี้ใช,ใช้หวีเลยนะครับอันนี้ใช้ฝีมือใช้หวี ใช้ความชำนาญต้องฝึกตามเลยนะครับซ้อมตามซ้อมทุกวันซ้อมมือซ้อมมือซ้อมหุ่นใช้หุ่นไร่กายมาซ้อมก่อนนะไม่น่าจะอาจจะได้ปหัวด่างหมดได้แต่หุ่นไร่กายจะไม่บ่นเลยหุ่นไร่กายจะไม่บ่นแล้วมันจะให้ยืนให้ต่อยเฉยเลยแต่มันก็ไม่เกี่ยวกับทรงลองทรงนะครับไม่เกี่ยวใช่ไหมไม่เกี่ยวอันนี้ลแบบก็จะเครียดไม่แบบนี้อาจารย์ ไม่เครียดเดี๋ยวก็ตัดให้เขาตามใจถูกต้องแหละเขาจะเอาแบบไหนก็ตามใจเขาแหละแต่อันนี้เอาเอาเป็นลองทรงต่ำก่อนออนี่ครับพอลองทรงต่ำพอเราได้ที่ปุ๊บเราก็วางปบตรเตอรี่อย่างนี้วางอย่างนี้วางอย่างนี้เสร็จแล้วก็เอากรรไกรซอยมาใสซอยมาเนะเาะมันเป็นคลื่นเป็นรอยเป็นอะไรอย่างนี้เราก็ยกรับตัดยกรับตัดยกรับตัดหนีบ ต้องซอยยกรับตัดยกรับตัรงนี้ต้องซอยช่วยซอยบางนะฮะซอยวันปลานนหน่อยยกรับตัดยกรับตัดความยาวข้างบนบนี่เท่าไหร่ละสองนิ้วสามนิ้วครึ่งก็ขนาดนี้ละครับเก้สาสิบองศานี่แล้วก็วัดสามเดี่ยมไปอย่างนี้ให้มันชันชันชันลงมาครับถ้ามันเกินนะั้นเราก็ตัดออกอถ้ามันไม่เกินก็เอาไว้ซอยฟันปลาประมาณเนาะประมาณเอา แก่คำว่าประมาณเนาะถามว่าทําไมบางคนถามว่าข้างบนจะตัดยังไงก็จับยกขึ้นดูแล้วก็วัดดูสามนิ้วขึ้นของหวีใช้มือสามนิ้วหรือเปล่ามือสามนิ้วมันจยุ่มไม่ใช่นะครับไม่ใช่มือสามนิ้วก็คือสามนิ้วขึ้นของหวีนี่ครึ่งหนึ่งตัดอะไรนี่มันขนาดนั้นนายแบบจะนอนหลับแล้วครับนี่ไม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 ่หลับไม่หลับใจดีใจดีครับ นิ่มมากซอย้หลังจากเราซอยเสร็จเราซอยเสร็จแล้วก็หวีครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวตาทําให้นะครับหวีหวีผมส่วนที่มันเกินออกนี่เห็นไหมฮะหวีออกหวีออกหวีออกนีคือลองทรงต่ําที่สมบูรณ์แล้วทีนี้เราก็มาดูเอาตัวกรึบมาตกรึบมาใช่ไหมนี่กรึบอย่างนี้อันนี้นะฮะกรึบเลยกรึบตรงนี้ก็โค้งให้มันมาเหนือคิวนิดนึง อันนี้ก็แค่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 โค้งเข้าก็ลอยหูแล้วก็กึ๊บอย่างเงี้ยนี่ตีเส้นดีเส้นนี่คือวิธีทำด้านหลังเอาตัวยูตัวเอลแล้วแต่จะลงมีโกนทีหลังครับแล้วลงมีโกนตามใคยดูนะฮะแล้วก็มือแตะไว้เพื่อที่จะหาแนวแนวของข้างหลังเนี่ยให้สวย โดยใช้ตัวเอลตัวยูรูปไข่ก็แล้วแต่คนจะทํานี่ถ้าเป็นรูปไข่ก็เป็นอย่างนี้ที่มันดูด้คร<ด>ับเอเดี๋ยวทาให้เสดก่อนนะเอเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำอันออนี้เสร็จก่อนแม้วสกัดกัก่อนครับผมรู้เข้าใจยังเข้าใจครับแต่เอานี้ออกแบบก่อนทีนี้ถ้าเกิด สมมติว่าเราเขาบอกว่าลองทรงต่ํามันไม่สวยอ่าได้ไหมสรุปอันนี้เลยสรุปอันนี้ก่อนนะครับนี้เลยนะอสรุปเลยลองทรงต่ําอันนี้ลองทรงต่ํานะครับประมาณนี้วัยรุ่นเขาเนาะอนเสร็จแล้วครับเ็จแล้วเนาะมาสรุปเลยนี่สมมุติว่าสรุปก็คือมรโกนี่นะครับกับมีโกนยิรเล็กรันดั้นบริเตนจากอเมริกากล่องสีส้มแล้วเขากลับหัวแล้วหมุนใหม่หมุนใหม่ อับโอเคครับรับสีส้มนะครับผมโอเคครับทีนี้ก็กันนะครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมดูภาพโอเคนี่ครับสรุปสรุปภาพเสร็จแล้วโอเคขอบคุณมากครับอาจารย์อ้นกันงานแล้วขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ